กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานขวัญใจชาวบ้านแรงงานทั่วไป คุ้มครองความปลอดภัยแรงงานทุกเขตสยามทั่วฟ้าเมืองไทย
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน สรุปผลการปฏิบัติงานในรอบประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีรายละเอียดต่างๆ ดังนี้ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน ชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน และหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพิธีทำบุญเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติ เพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่แรงงานที่เสียชีวิตจากการทำงาน ถวายหลอดไฟ และปลูกต้นไม้จำนวน หกร้อย ต้น ณ วัดพระธาตุปางหมู ตำบลปางหมู อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายเชษฐาโมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธาน และมีผู้ร่วมงานจำนวน สองร้อย คน วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันฉัตรมงคล โดยมีกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาลำน้ำ พัฒนาคูคลอง และสร้างฝายชะลอน้ำ ณ มูลนิธิธรรมคีรี บ้านพักโคโล หมู่ที่ สิบ ตำบลปางหมู อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายเชษฐาโมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธาน วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไพโรจน์ราชสุข สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน มอบหมายให้ นายเชษฐพงษ์ด่านบุญเรือง นิติกรชำนาญการ ไปเบิกความในฐานะโจทก์ในคดีที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ฟ้องเรียกค่าสินไหมทดแทน เพื่อการละเมิดกับนางสาวอัญชยารัตน์ แก้วกันหารเดช กับพวกรวมสองคน ขับรถยนต์โดยประมาท เป็นเหตุทำให้รถยนต์ราชการหมายเลขทะเบียน กขสามห้าศูนย์ห้า แม่ฮ่องสอน ได้รับความเสียหาย ณ ศาลจังหวัดแม่เสรียง อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประชุมสำนักงานครั้งที่ ห้า เพื่อรับทราบข้อสั่งการของกรม ข้อสั่งการของจังหวัดแม่ฮ่องสอน แผนปฏิบัติงานประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการปฏิบัติงานประจำเดือน ปัญหาอุปสรรค และผลการเบิกจ่ายงบประมาณ เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายที่กรมกำหนด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามข่าวสารต่างๆ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน คนสำราญ งานสัมฤทธิ์ผล ประชาชน พึงพอใจ